ใครกำลังมองหาทาวน์โฮมสำหรับทำเป็นออฟฟิศใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองต้องนี่เลย ปรัชญาอินทาวน์ at ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง เลี้ยวเข้ามาในซอยก็ถึงเลยใกล้มาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในโครงการกัน ทางโครงการจะมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปลอดภัยมากๆสิทุกคนมีออฟฟิศมาเปิดเต็มเลย
ดู
ทาวน์โฮมของเราก็จะอยู่ทางด้านนี้นะ พื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน เข้ามาด้านในก็จะเจอกับโซนห้องรับแขกเลยนะคะ จะนั่งอ่านหนังสือหรือว่าจะดูทีวีก็ได้ค่ะ ส่วนโซนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโซนโต๊ะทานข้าวค่ะ สามารถวางได้ สี่ถึงหก ที่นั่งค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะ เราไปดูต่อที่ชั้นสองกันค่ะ ตามมาเลย ถึงแล้วชั้นสองเข้ามากันเลยค่ะ ชั้นสองนะคะก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มาก ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ เดี๋ยวจะไปกันต่อชั้นสามค่ะ มานี่เลยชั้นสามห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนรองจากชั้นล่างนะคะ กว้างไม่แพ้กันเลย มีห้องน้ำแชร์กันกับห้องเล็กค่ะ ไปดูกันต่อห้องสุดท้ายดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่เล็กสุดค่ะ เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะ ทำเลดีแบบนี้เดินทางสะดวกทั้งรถไฟฟ้าและทั้งทางด่วน พลาดไม่ได้แล้วนะคะ มีหลังเดียวนะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ